สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ช่องเฮียฟิล์มฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็มาตก ที่น้ำโขงครับ หมายแพนะครับ ดูที่ ระหว่างซอย 11 นะครับ 11 ตรงถนน มันจะมีถนนคนเดินแล้วก็ตรงลงมาครับ จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ที่เชียงคานนะครับ เรามาลองรับชมกันดูว่าจะมีผลงานหรือไม่มีผลงาน วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยก็เคย เหมือนกับว่าจะมาพักผ่อนครับ นี่ครับ ที่นอน เราลงเบ็ดไว้แล้วเราก็จะนอนพักผ่อนกันครับ แต่ลองไปติดตามรับชมกันดูครับ ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวครับ ไปเลยครับ มาครับปลาเลย โอ้โหปลาอะไรครับไม่รู้ กินแล้วครับ โอ้โห ดูครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ เบ็ดเบอร์เล็กด้วยนะครับ โอ้กินเลยครับ อยู่ไหมครับเนี่ย อยู่ไหมครับ โอ้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ไม่มีที่ตักด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห ไม่มีที่ตักครับ กินครับ เดี๋ยวครับ ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห กินนะครับ โอ้ไซส์สวยครับ โอ้โห จะได้เปล่าครับเนี่ย มีที่ตักด้วยครับ โอ้โห โอ้โหยากมากเลย อย่าเพิ่งหลุดนะ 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 นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ มาครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับเราได้ร้อยปากแล้วนะครับ เป็นแต้มแรกครับ นี่ครับโอ้โห เป็นปลาเลยครับไม่มีกระต่องได้จับเอาครับ โอ้โห ขณะนี้เวลา 10 โมงประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ กินไป แต้มแรกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับแต้มแรกของเราวันนี้ครับ ก็ประมาณ อยู่ประมาณ กิโลกว่านะครับ โอ้โห ก็ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นประมาณ2 โลครับ ประมาณ2 กิโลเลยครับ ไซส์ประมาณ2 โลครับ เนี่ยกล้องอาจจะดูเล็กหน่อยครับ นี่ครับแต้มแรกแล้วครับ บรรยากาศที่น้ำโขงที่เชียงคานครับ อันนี้เป็นฝั่งถนน นั่นคือข้างบนไอ้ ตรง ทางเดินนะครับถนนคนเดินนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนครับ <laughs> ไม่ค่อยเป็นอาการเป็นหวัดนิดหน่อยครับ เดี๋ยว มารับชมกันอีกนะครับว่าจะมีแต้มอีกไหม ลองลุ้นไปด้วยกันครับยาวๆครับ วันนี้ทั้งวันครับ ดูครับ โอ้โห ตัวที่สองครับ ไม่รู้จะอยู่ไหมครับ มาครับ ไม่มี ที่ตักแล้วครับ โอ้ มีสองครับ โอ้โห เต้นเลยครับ โอ้โห มีสองครับ มาครับ โอ้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ โอ้โห ต้องรอครับ ต้องรอจนเหนื่อยครับ รอให้เหนื่อยเลยครับ โอ้โห เอาไปแล้วครับ เอาอะไรไงมาตักเนี่ย ไม่มีที่ตักซะด้วยครับ รอจนเหนื่อยครับโอ้โห จะทำยังไงเนี่ย แดดท้องแล้วครับ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โหขึ้นมา ขึ้นมา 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 โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห จากที่เราปล่อยไว้นะครับ นะครับแต้มสองครับมาแล้วครับ ครับโอ้ นี่ครับแต้มสองครับ มาแล้วครับ หลังเดิมครับนี่ครับ นี่ครับ ไซส์ ประมาณ น่าจะ3 โลครับตัวนี้ครับ แต้มสองมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มสอง นี่ครับ ดูนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ นะครับแต้มสองมาแล้วครับ โอ้โหหลุดพอดีครับ โอ้โห นี่ครับ ปลาน้ำโขงครับ โอ้โหวันนี้หมานจริงๆครับ แต้มที่สองแล้วครับ แต้มผ่านไปแล้วครับ นี่ครับสองตัวครับแต้มสอง อย่างสวยครับไซส์สวยครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ โอ้โหนี่ครับสองตัวแล้วครับ แต้มที่สองครับ หมายใหม่นะครับแพใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับ มาประเดิมแพใหม่ครับ ก็ วันนี้นะครับก็ประมาณ บ่าย3 โมงกว่าๆ 3 โมงครึ่งนะครับก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมัน ก็ เป็นผลสำเร็จครับที่ได้2ตัวแล้วครับ ก็ ไม่ได้มากกว่านั้นก็แค่2ตัวนะครับ มาดูผลงานปลากันเลยครับนี่ครับ งานปลาก็ได้แค่นี้นะครับ นี่ครับ2ตัวครับ2ตัว ก็ ผลสำเร็จครับวันนี้ครับ2ตัว ไปก็ประมาณ2โลนะครับ ตัวละ2โลกว่าๆนี่ครับประมาณนี้นะครับ ปลาน้ำโขงครับ ปลาน้ำโขง ที่เชียงคานครับปลาน้ำโขงที่เชียงคานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียฟิล์มฟิชชิ่งด้วยนะครับ วันนี้ครับได้แต้มนะครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ